ไม่พี่พี่ไปเล่นเกมคือปัดมาไลฟ์เพราะว่าแบบปัดงงๆเว้ยคือตอนแรกว่าจะแบบเข้ามาคุยกับพี่แป๊บนึงแล้วก็คือแบบเฮ้ย อะไรวะ คืออะไรอ่ะ จู่ๆก็แบบเทผม ก็พี่ก็คิดอะปัดปัดเศร้าอะ ปัดก็เศร้าอยู่พอตัวถึงปัดจะบอกว่าพี่ไปเล่นเกมเถอะก็ เศร้าอยู่พอตัว รอบีเวอร์ปัดเหรอครับก็รอติดตามครับผม แต่ถ้าเกิดรอปัดพี่วินก็ไม่รู้ว่าผมผมผมเสียใจมากผมผมขำให้พี่เขานะแต่ ข้างในหัวใจของผมอะ เจ็บ <laughs> เน็ตมันไม่อยากให้คุยด้วยอ่ะอันนั้นก็จริงเน็ตมัน ชะตามันกำหนดให้วันนี้พี่ต้องเล่นเกมแล้วอะ สงสัยเป็นไม่พี่ไม่พี่พี่อย่าพูดอย่างนี้เน็ตไม่ได้เป็นห่วงพี่เน็ตกลัวพี่ไม่ได้เล่นเกม ปัดขอให้ถ้าเกิดพี่ไปเล่นเกมแล้วเน็ตกระตุกแบบเมื่อกี้ไม่ต้องเลยนะ <laughs> คือแบบ คือคิดไหมครับแบบเราแบบเฮ้ยรู้สึกเราไลฟ์บ่อยเราอยากจะพักการไลฟ์มั่งอะไรอย่างนี้ เราเลยแบบเฮ้ยวันนี้อุตส่าห์จะมาไลฟ์เพราะจะได้มาคุยกับพี่ แล้วผมก็โดนเทอ่ะ คิดถึงความรู้สึกผมอ่ะ ก็คิดแล้วกันครับว่า พี่ที่เห็นเกมสำคัญกว่าน้องอ่ะ น้องจะรู้สึกเสียใจขนาดไหนแต่แบบ น้องเข้าใจ น้องเข้าใจ ยิ้มสามวิไม่ครับ เออ ไม่แรปครับผมเป็นคนพูดช้าครับ พูดช้าพูดน้อย ครับใครๆรู้ครับทุกคนรู้แฟนคลับรู้ครับ ใช่ครับสงสารไหมผมก็สงสารตัวเองวะ เป็นไงผมไว้ผมยาวแล้วเนี่ยนี่ผมไม่เคยไว้ผมยาวขนาดนี้เลยเนี่ย นี่เดี๋ยวว่าจะไปถ่ายข้าง อย่างเดียว อยากย้อมสีมากเลย มัน ไม่รู้ว่าเป็นทรงก็เป็นทรงเลยนะ ใช่ครับคือผมโดนแกงบ่อยมากครับซึ่งมันเป็นไม่เป็นความจริงนะครับทั้งที่พี่วอและหยินพูดนะครับคือ คือมันไม่เป็นความจริงครับด้วยความที่เขาแบบรู้สึกว่าผมเป็นคนที่เรียบร้อยเกินไปเขาเลยรู้สึกว่าอยากแกล้งผมครับซึ่ง ที่ที่หยินกับพี่วอพูดมันไม่เป็นความจริงเลยทุกคนรู้แฟนคลับรู้ครับ คือผมก็แบบ ผมเข้าใจนะครับที่เขาอยากแกล้งผมอะ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกซึ่งจริงๆคนที่แบบ น่าแกล้งที่สุดอะที่โดนแบบ ที่แกล้งคนอื่นเยอะที่สุดก็คือเขาอะอะไรอย่างเงี้ยผมก็เข้าใจครับ อืม ทำใจครับเราเป็นคนผู้ถูกกระทำครับเราก็ ไม่เป็นไรครับเราเต็มใจครับถ้าเกิดเพื่อนมองอย่างนั้น ใช่สิครับใช่ใช่ใช่ กล้าตีกีตาร์ <laughs> โอ้ย อย่าไปบอกใครเขาครับว่าซีนนั้นผมเข้าไปเองเอาจริงๆผมก็งงๆเหมือนกันไม่คือต้องชี้แจงก่อนครับมันไม่ใช่อย่างนั้นคือผมไม่ได้เสนอตัวเองเข้าไปเว้ย เฮ้ยใช่คุณสตองคุณไม่เคยแกล้งผมครับทำได้ดีมากเพื่อนรัก คือในในซีนนั้นนะครับ ในซีนนั้นคือจริงๆอ่ะในบทที่เขาส่งมาให้นักแสดงอ่ะเอ้ยมันมีกล้าเว้ยผมก็เอ้ยมีเหรอโอเค dialogue dialogue เดียวไม่เป็นไรเข้าไปก็ได้ปั๊บปรากฏว่าพอขึ้นไปอีกทีนึงตัวทางทีม prop เขามาบอกว่าเฮ้ยซีนนี้ไม่มีกล้านะผมก็ อืมมีดิผมอุตส่าห์ท่องบทมานะตั้งประโยคนึงอ่ะ ไม่อยากจะพูดประโยคเดียวผมก็พูดผิด <laughs> แต่ก็นั่นแหละผมก็เลยแบบ เออพอขึ้นไปปุ๊บพี่นิ้งก็บอกเฮ้ยเข้าด้วยเข้าด้วยครบแก๊งเพื่อนอ่าโอเค เป็นไง ถ้าเกิดไม่มีผมมันก็จะแบบขาดสีสันปะ ซึ่งจริงๆผมเป็นคนที่แบบไม่ใช่เป็นสีสันของเพื่อนๆนะครับทุกคนรู้แฟนคลับรู้ครับ ผมเป็นคนจริงจัง มาก กลับในบ้านบ้างเข้าไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตอบเฉยๆช่วงนี้เหนื่อยไม่มีไม่มีแรงไปกลัวเข้าไปแล้วแบบไปเพิ่มความเครียดให้คนในบ้าน แต่เข้าไปอ่านเอากำลังใจอยู่เสมอครับขอบคุณทุกคนมากนะครับ <laughs> ไม่แรปไม่แรป คือคนที่แบบ คิดว่าผมแรปอะจริงๆผมไม่ได้แรปครับ ส่วนมุกเอาไว้ค้างไว้ก่อนนะครับเพราะผมจำไม่ได้นะครับ ผมว่าเดี๋ยว น่าจะอีกสักห้าสิบนาทีห้าหรือสิบนาทีผมก็น่าจะไปละเพราะว่าจริงๆผมต้องไปนอนแล้วนะครับ นี่ต้องไปอาบน้ำสิไปอาบน้ำก่อน เพราะว่า พรุ่งนี้ผมฝึกงานเนาะ เผายินเหรอครับไม่เผาครับเราเป็นคนดีทุกคนรู้ครับ ผมไม่เคยเผาเพื่อนครับ ไม่เคยไม่มีครับผม อยากเข้าบ้านพี่ปัดเหรอครับเข้าไปในปรัชแฮมทาโร่แฟนคลับ ใช่ไหมผมจำได้แล้วหลังจากที่ไลฟ์มาแล้วก็พูดมาผิดมาประมาณเจ็ดสิบรอบ อยู่นิ่งๆห้าวิเหรอครับ ได้ไหม มือเป็นไรครับคือการพูดมันก็ต้องมีมือมีไม้ พี่ฟ้า พี่ฟ้า พี่ฟ้าพี่ฟ้าอย่ามาแกล้งน้องน้องเศร้าอ่ะทำไมพี่ถึงมองน้องเป็นคนอย่างนี้ ทำไมทำไม แป๊บหนึ่งกดไงกดไงจำไม่ได้แล้วปึ๊บอย่างนี้ปะ คือพี่ฟ้าถ้าเกิดพี่ฟ้าจะมองน้องเป็นคนอย่างนี้น้องก็แบบ ก็แล้วแต่อะ ก็ ก็แล้วแต่พี่อ่ะ เอ้า คือทุกคนครับ เมื่อกี้ผมส่งคำเชิญเข้าไปในไลฟ์กับพี่ฟ้า แล้วพี่ฟ้าเขาปฏิเสธผมครับ แล้วตอนนี้เมนผมก็ค้างไปแล้ว อ๋อ ไม่ค้าง เนี่ยผมก็คิดดูแล้วกันครับ พี่ฟ้าบอกยังไม่ได้อาบน้ำคิดว่าปัดอาบหรือยัง รู้ป่ะเมื่อกี้ตอนแรกอ่ะ คือพี่วีพี่วินเขาบอกจะไลฟ์กับปัดด้วย เอออันนี้ยังไม่ได้บอกคือพี่วินเขาบอกว่าจะไลฟ์กับปัด ปัดก็เลยแบบ คือตอนแรกกับปัดถอดเสื้อแล้วเตรียมอาบน้ำปั๊บปัดก็เลยเฮ้ยใส่เสื้ออ่ะมาคุยกับพี่วินหน่อยไม่ได้คุยกับพี่วินนานปั๊บไลฟ์อยู่ประมาณสองวิ แล้วก็ พี่ไปเล่นเกมแล้วนะปัด สุดยอดมากพี่วิน ปัดก็เลยมาไลฟ์คนเดียวแบบ เครียด คิดดูพี่ฟ้าเศร้าปะ เห็นมีคนบ่นมาว่าผมเปิดเพลงแล้วแบบ <laughs> มันอะไรนะ มันอัดเราไปลง YouTube ไม่ได้ มันอัดเราไปลง YouTube ไม่ได้นะครับ ผมก็เลย คราวนี้ก็เลยลองไม่เปิดเพลงดู ก็จะเงาๆกันหน่อย โอคอไหมครับ ไม่มีครับ <laughs> เออ มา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 อะไรมาอะไร คือแบบ พี่ฟ้า <laughs> สรุปจะเข้าใช่ไหม อะไรวะ นี่ไง ฟาโร ไม่ใช่ อ้าว กดไง อ่านี่ไง ปั๊บ ฮึบ
แป๊บนึง
ชอบ
มึงกูหน้า หน้ากูพังมากเลยอ่ะแป๊บนึงก็เลยเดินไปอาบน้ำขอหาฟิลเตอร์ที่กูจะรอดก่อน และฟิลเตอร์ที่กูจะรอดก็คือฟิลเตอร์ อันนี้ สวัสดีค่ะ
What? What?
ที่ไม่น่ารักหรอ เอาดีๆจมูกดูสันเป็นคมปะเส้นผมก็ทำไฮไลท์ กระเป๋าก็คอกคดายกางเกงด้วย <laughs> ปัด ฉันน่ะเห็นแกเหงานะเว้ยนี่เมื่อกี้ฉันออกมาปกป้องแกแกไม่อ่านคอมเมนต์ฉันฉันเสียใจ
ตอนไหน
ฉันน่ะไม่ไม่เมื่อกี้ฉันน่ะคอมเมนต์เลยตอนที่ฉันเข้ามาเห็นแกไลฟ์ใช่ไหมฉันเข้ามาพิมพ์อย่างแรกว่าใครหลอกผีปัด ฉันจะแช่ง
ไอ้
ฉันพิมพ์อย่างนี้
น่ารัก
เออฉันบอก ออกตัวตรงนี้ไว้ก่อนนะคะว่า ปัดเนี่ยที่เห็นมีความน่ารักเหมือนจะไม่เกรงกลัวผู้ใดสิ่งที่ปัดกลัวมากอย่างหนึ่งคือผีเพราะงั้นแล้ว มุกตลกห้าบาทสิบบาทเล่นเลยค่ะปัดชอบแต่ว่ามุกตลกเช่นใครยืนอยู่ข้างหลังคะ คนนั้นสวยจังเลยค่ะเสื้อขาวอะไรเงี้ยเล่นปุ๊บนะคะ ล่าสุดเล่นอ่ะปัดฉี่รดที่นอนก็คือว่าแม่บ้านโกรธ
ขี่รถที่นอนเลยเหรอ
อันนี้ก็คือว่าเราก็
แค่กลัวก็พอพี่ปา
โอเคน้องกลัวห้ามใครมาแล้วก็ทำไมน้องก็มาฟ้องป้าข้างบ้านอย่างฉันฉันก็ต้องมาออกโรงนี่ไง
เออ
ทุกคนนะเธอนะ
ก็กลัว
<laughs> ปัดกลัว
เข้าใจว่าเขาเล่นด้วยแต่กลัวจริงอ่ะ
ขำอ่ะเฮ้ยแต่นี่เขาพี่เข้าใจนะ
นี่แล้ววันเนี้ย
เฮ้ยปัดปัดปัดเล่าอะไรให้ฟัง
อืม
ล่าสุดพี่เล่าเรื่องเนี้ยคือพี่ไปถ่ายรายการ
อืม
วันที่พี่คุยกับปัดว่าจะชวนไปถ่ายรายการด้วยกันจำได้ไหม
อ่าจำได้
เออแล้วพี่ถ่ายรายการอยู่แล้วนี่พี่ก็เลยเหมือนกับเหมือนเหมือนเหมือนลูกค้าที่เขาเป็นคนจ้างพี่อ่ะเขาก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นน้องฟ้าอะไรบอกว่าอ๋อพอดีแบบฟ้าคุยกับน้องขำๆคือเหมือนแบบน้องอ่ะเวลาไลฟ์อ่ะน้องจะโดนเหมือนกับว่าคนแกล้งหลอกผีแล้วน้องกลัวแล้วทีนี้พี่บอกว่าเอ้ยฟ้าพี่ให้ดูอะไรปัดเชื่อปะ
อ่า
มันมีคนหนึ่งที่เขาเป็นลูกค้าพี่เนี่ยเออเขาอะอยู่บนรถเขาก็ไลฟ์ เสร็จปุ๊บอะมีคนพิมพ์อย่างเงี้ยเหมือนเหมือนที่ปัดพิมพ์อะ พี่คะใครนั่งอยู่ข้างหลังคะพี่คะอะไรอย่างเงี้ยนางก็แบบอย่ามาแกล้งฉันฉันไม่ชอบอยู่ฉันกลัวผีอะไรอย่างเงี้ยแล้วนางก็หยุดไลฟ์เว้ยแล้วก็มี inbox เด้งขึ้นมา ก็เป็นรูปที่แฟนคลับอะ cap มาแล้วบอกว่าพี่หนูเห็นจริงๆมึงแล้วเป็นหน้าผู้หญิงอะอยู่ข้างหลังจริงๆแล้วเขาอยู่คนเดียวอะ คือนี่แบบชิบหายแล้วพี่ทำไงเขาบอกว่าเขาอะกลัวมากเขาก็เลยพยายามจะเปิดประตูรถแบบเขาก็จะลงจากรถไปใช่ปะสรุปประตูรถเปิดไม่ได้เว้ย อยู่ช่วงนึงอะเขาก็เลยแบบยกมือไหว้แล้วก็ไหว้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 เอ๊ะแป๊บนึงนะ ฉันทำให้แกกลัวอยู่ปะ <laughs> หรือ สรุปพี่ขอแช่งตัวเองแล้วกันพี่ <laughs> พยายามจะปกป้องน้องสรุปเลย <laughs> ลืมลืมแล้ว <laughs> โอเค ขอให้อีฟาโลนะ มัน น่ารักอย่างนี้ตลอดไป
คือพี่
ลืม
บอกว่าจะมาช่วยปกป้องปัดแล้วพี่ก็เล่าอย่างนี้ให้ปัดฟัง
ลืมลืม ไม่ก็ไม่ได้แซวไงแต่ว่าลืมว่าเออก็คือกลัวผีผลลัพธ์คือกลัวผีเหมือนกัน
โอ้ แรงมาก แรงมาก คือขนลุกอ่ะ
เครียดอ่ะอ่ะเราคุยเรื่องอื่นกันดีกว่าเราคุยเรื่องอื่นกันดีกว่า
ไปไม่เป็นเลยตอนเนี้ยหัวจุกเลยตอนเนี้ย
เออไม่ แกมันไม่มีมันไม่มีอะไรหรือว่าให้พี่เล่าเรื่องผีให้ฟังไหมพี่เล่ามีเรื่องผีเยอะมากเลยนะ
ไม่ปัดก็มีประสบการณ์เรื่องผีโดยตรงที่แบบน่ากลัวน่ากลัวก็มีแต่ว่า
ไม่เล่าเพราะน้องกลัว
คือยิ่งเป็นคนเจอใครบอกว่าคนเจอจะไม่กลัวนะมันมันโคตรไม่จริงเลยเว้ย
ยิ่งเจอสิยิ่งกลัวใช่
ใช่ โคตรกลัวแล้วแบบยิ่งไม่ชอบแบบเหตุการณ์อย่างนั้นเนี่ย อย่า
เออ
แล้วเมื่อกี้เอ้ยปัดเราพี่ฟ้ากันตอนแรกปัดบอกพี่ฟ้าใช่ไหมว่าปัดจะหยุดไลฟ์ใช่ป่ะอยู่ช่วงหนึ่ง
เออปัดบอกว่าปัดเหนื่อยเหนื่อยเพลียๆอืม
ใช่แล้วรู้ป่ะคือวันเนี้ยจริงๆอ่ะตอนแรกปัดไม่ได้กะจะไลฟ์เว้ยแต่พี่วินอ่ะ
เออ <laughs> ฉันเห็นแกบ่นแล้วแหละ
คือแบบเขาไลฟ์ เออแล้วคืออะไรวะ
ฉันเห็นแกบ่นแล้วล่ะ
คืออะไรวะคือปัดเข้ามาปัดคือตอนแรกปัดถอดเสื้อปัดจะเตรียมจะไปอาบน้ำแล้วแบบปัดต้องรีบใส่เสื้อมาเอ้ยมาไลฟ์กับพี่วินมาคุยกับพี่วินไม่ได้คุยไง
เออ ก็จริก็จริงๆอ่ะเมื่อกี้พี่ก็เดินจะเดินไปจะเดินไปเข้าห้องน้ำคือคือเรื่องของปัดช่วงนี้พี่เป็นอะไรไม่รู้เว้ยคือ เมื่อเมื่อเมื่อวันซืนเนี่ยพี่พี่ออกกำลังกายใช่ไหมพี่เล่นยิมใช่ไหมแล้วมันค่อนข้างหนัก เสร็จปุ๊บอะ
อืม
เล่นยิมเสร็จปุ๊บพี่นอนแค่สองชั่วโมงไปถ่ายรายการไปถ่ายรายการต่างจังหวัดแล้วมันเป็น adventure อะแกแบบมันเล่นสกีโคลนแบบ
อืม
wakeboard อะ แล้วฉันก็ใช้กล้ามเนื้อแขนเนี่ยเยอะ
อ่า
แล้วคือเหมือนกับแกเข้าใจป่ะยิมก็เล่นแขนแล้วก็ไปต่ออีก
อืม
แล้วก็กลับมาดันไปเที่ยวข้าวสาร
ไม่แต่ อ่ะ
เออเสร็จแล้วก็พอกลับมาเสร็จปุ๊บเมื่อวานเนี่ยพี่ตื่นมา แขนพี่งออย่างเงี้ยคือคือคือมันมันยืดไม่ได้เว้ยคือเป็นอาการปกติของคนที่แบบใช้กล้ามเนื้อเยอะเกิน
ใช่ใช่
พี่ก็โอเคนวดนวดก็นอนนอนไม่มีอะไรเสร็จแล้วปุ๊บ อยู่ๆมาวันนี้ตื่นมาเว้ยแขนหายเพราะวันพี่ยืดแขนทั้งวันใช่ปะแขนหายแต่ขาขวาเดินไม่ได้
อืม
คือ ฉันเจ็บเอ็นน่ะเอ็นตรงโคนขาเอ็นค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 นขาด้านขวาที่มันติดกับสะโพกอ่ะพี่เดินไม่ได้จริงๆนะพี่เดินแบบเดินไม่ได้อ่ะข้างนึงอ่ะ
อืม
แล้วพี่ก็แบบอะไรวะอ่ะอยู่ๆก็แบบพยายามกินยานอนพักผ่อนให้มันแบบหายเอายามาทาดีขึ้นเลือดกำเดาไหลอีกสองรอบ คือคือล่าสุดอ่ะฉันพิมพ์ไปหาแม่ฉันว่า
อะไรเนี่ย
เออถ้าเกิดว่าตายอ่ะ ก็คือสั่งเสีย <laughs> คือแบบว่าพี่อ่ะไม่ได้มองเรื่องเรื่องตายเป็นเรื่องที่แบบว่า เรื่องแย่ get feel ป่ะฉันก็เลยแบบทักไปคุยกับแม่ว่าเออแม่สมมติว่าตายอ่ะให้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะเพราะฮะ
ฟ้า ปัดถามหน่อยคือมีแต่คนเนี่ยเขาเพิ่งตอบคอมเมนต์เราที่พี่ฟ้าเล่าเรื่องอันนั้นไปเว้ยซึ่งปัดอยากรู้ว่าทำไมมันค้างขนาดนั้นซึ่งปัดก็เห็นพี่ฟ้าปกติพี่ฟ้าก็เห็นปัดปกติถูกไหม
เออ ใช่
ไม่เน็ตเรานะ
ไม่ใช่เน็ตเราแน่นอนเน็ตพวกคนอื่นแหละ เอ๊ะทำไมเขาบอกว่า
เนี่ยเขาบอกว่ากระตุกมากกระตุกทุกคนเลย
กระตุกอ่ะ
หรือว่าเป็นเพราะฟิลเตอร์พี่ฟ้า
บ้าไม่เกี่ยว <laughs> ฟิลเตอร์ไม่เกี่ยว
มันไม่รู้แต่ว่ามีแต่คนบอกว่ากระตุกมากกระตุกมากดูไม่ได้เลยเนี่ยค้างแล้วเนี่ยเขาบอกค้างแล้ว
เนี่ยอันนี้ก็ไม่กระตุกแล้วปะเนี่ย
ซึ่งเราก็คุยได้ปกติ
ไม่แต่ช่วงนั้นมันเพิ่งจะมีเมื่อกี้เองเอาฟิลเตอร์ออกเถอะพี่ฟ้าหนูกลัว อ่ะเดี๋ยวลองเถอะ อ่ะ
ปกติ
ดีขึ้นไหม
ไม่รู้ปัดปัดรู้สึกเป็นปกติอยู่แล้วต้องถามคนดูแต่ว่าคนดูเขาเหมือน delay ไปประมาณแบบ สามนาทีสี่นาทีเลยอะ
อุ้ยนี่เขา delay เขา delay ใช่พี่ว่าเขา delay คือแสดงว่าเขาอะกระตุกตอนช่วงแรกๆช่วงที่เรายังไม่คุยกันมาถึงตอนเนี้ย
เออ ใช่
เนี่ยเพราะเพราะคอมเมนต์เขายังดูแบบว่า ยังดูแบบเหมือนเหมือนเขาเขา
ยัง ยังอยู่เรื่องผีอยู่เลย
ยังอยู่เรื่องเก่าๆน่ะ
ใช่ เนี่ยยังพี่ฟ้าอย่าเล่าเรื่องแบบนี้สิอยู่เลย
ใช่เขาบอกแล้วหนูจะกล้าอาบน้ำไหมเนี่ยอยู่เลยเนี่ย
ใช่ อะไรกันครับเนี่ย จบละเขามีแต่คนบอกว่า
ฉันว่านะ เออฉันว่ามัน delay เว้ย
ใช่เน็ตเราหรือเน็ตพี่ฟ้า
บ้าแต่ ถ้าสมมุติว่าเป็นเน็ตเราอะแกมันจะต้อง
มันจะต้องค้างของเราด้วยสิ
มันจะต้อง มันต้องค้านกันเองเราต้องเห็นกันเองแล้ว
ไม่แต่แต่ปัด แต่เนี่ยมีคนบอกว่าค้างไม่ค้างปัดก็งงแต่มันกระตุกมากค้างเก่งเอ้า
อะไรวะ เป็นช่วงแรกๆแหละฉันว่า
เอ้าหนูไม่นะ อันนี้คือจะมีคนทันไทม์ไลน์ปกติด้วยใช่ไหม
เออเนี่ย ไม่ค้างไม่ค้างหนูไม่นะหนูไม่ค้างนะ ไม่กระตุกนะกระตุกอีกแล้วแกฉันว่านะมันเป็น มันเฟซอินสตาแกรมมันเออเว้ย
เออน่าจะเป็นที่ Instagram เหรอครับ
เอออินสตาแกรมมันเออ
เออนี่ไงปกติเต็มเลย
เนี่ยของหนูปกติ ใช่
เอาดีขึ้นเขาบอกว่าพี่ปาเอาฟิลเตอร์ออกแล้วดีขึ้น
เอาเหรอ
ใช่ หายแล้ว อันนี้คืออยู่ในไหนตรงทำอะไรไหนกันแล้วเนี่ยอ่ะคุยต่อไม่เป็นไรถือว่าเดี๋ยวเขาก็น่าจะได้ดูย้อนหลังกันเองแหละ <laughs>
เออได้ดูย้อนหลังเขาให้ดูดูย้อนหลังกันไป
เออ
เออแกจะบอกว่า คือ ช่วงเนี้ยด้วยความที่แบบซีรีส์มันจบแล้วใช่ปะพี่ก็พยายามแบบว่าไปนั่งไปนั่ง cap นั่งอ่านวิดีโอที่ที่แบบ
อ่ะ
แสดงอะมาลงใน ไอ จี อะคือมีความรู้สึกว่าเออก็อยากจะเก็บไปว่าครั้งหนึ่งฉันก็เล่นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่ฉันกลัวคนอื่นรำคาญมากเลยอะรู้สึกแบบเข้าใจ
อ่ะ
feel ปะมันแบบวิดีโอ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 
ไม่แต่มันไอจีของพี่ฟ้าไง
แต่ก็ลงไปแค่สามอัน
มันก็คือผลงานของพี่ฟ้าด้วยแบบเชื่อว่าคนติดตามเขาก็อยากเห็นเหมือนกันแหละ
เออใช่ไหม
ใช่ไหม
แกหรือว่ามันไม่หรือว่ามันไม่ค้างแล้วเพราะว่าฟิลเตอร์ฉันจริงๆวะ
แล้วก็ ไม่รู้เหมือนกัน พี่ฟ้าแล้วสรุป
อืม
ปัดปัดปัดต้องออกอยู่ด้วยไหมแล้ววันไหนถ้าเกิดออกอยากออกอยากออก
อ๋อ อีรายการน่ะเหรอ
อยากออกอยากออก
คือคืออย่างนี้เขาว่าไปคุยฉันรู้นะว่ามีแผนอะไรฉันรู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่แต่หมายถึงว่าคืออย่างนี้เรื่องของเรื่องอ่ะเรื่องของเรื่องอ่ะเดี๋ยวรอนางไปคุยคอนเทนต์กันก่อนว่าจะว่าจะยังไงว่าจะแบบว่าโอเคคอนเทนต์นี้มันถ้าเกิดโอเคก็เดี๋ยวจะชวนไป นั่นแหละ แต่ก็แบบเหมือนนั้นก็ชวนไปแจมแจมอ่ะฉันก็แบบว่าเออก็อยากอยู่นะแบบ ไม่เคยอ่ะคือคือนี่เป็นคนที่แบบว่า
ไม่ใช่อะไรหรอก อ่ะ
อะไรนะ
ไม่ไม่พี่ฟ้าก่อน
ไม่บอกว่าฉันเป็นคนที่ไม่เคยแบบไม่เคยร้องเพลงร้องเพลงไม่เป็นแล้วแบบอ่ะถ้าเกิดคอนเทนต์แบบว่าเอาฉันไปสอนร้องเพลงแล้วก็ให้มา featuring แบบ feel เหมือนแบบว่าเราทำ cover ด้วยกันสองเหมือนเขาสองคนเนี่ยเป็นอาจารย์เว้ย
อันนี้เราไม่ spoil รายการเขาใช่ไหม
ไม่ได้ spoil ก็ spoil แต่มันจะมีจริงหรือเปล่ามันจะออกจริงหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้ไง
อ๋อก็จริง
เออก็คือว่าอ่ะ
แต่ประเด็นคือปัดอ่ะ ไม่มีอะไรทำแค่นั้นแหละอ่ะพี่ฟ้าต่อ
เออมันมันมันนึกออกไหมนั่นแหละฉันก็เบื่อเบื่อไว้อ่ะก็คือว่าเหมือนเขาสองคนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนอาจารย์ train ให้เราเพราะเขาก็มีนามสกุลแบบประกวดร้องเพลงกันมาทั้งคู่ใช่ไหมแล้ว แล้วแล้ว ก็จะเหมือนจะให้เราสองคนเนี่ยเหมือน cover เพลงหนึ่งกันก็แกเล่นกีตาร์ร้องไปฉันก็ร้องคู่กันไปอะไรอย่างเงี้ย เออ feel นั้นใดๆ
อือ
คือตอนแรกอ่ะเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาก็มีความรู้สึกว่าคนที่ดูเขาว่าส่วนใหญ่เป็นผู้ชายถ้าเอาผู้ชายไปอ่ะ แฟนคลับเขาจะดูหรือเปล่านี่ก็เลยบอกว่า แก มันมีแฟนคลับผู้หญิงอ่ะที่เขาชอบผู้หญิงเองเหมือนกันฉันก็ยกตัวอย่างออมออมหญิงไปว่าแบบเนี่ยอย่างออมหญิงอ่ะอย่างออมหญิงอ่ะแป๊บนึงนะ ฉันหันไปเห็นคอมเมนต์นี้พอดีเลยพี่ฟ้าฮะ ดู story ที่หนู tag หน่อยครับ แกแกอยากให้มาดู inbox กันตอนนี้มากเลยอ่ะ
ไม่แต่ปัดอ่ะ
อย่าว่าแต่แกเลย
ปัดอะพยายามดูทุกอันไม่ปัดปัดดูทุกอันที่มันแท็ก
ปัดเชื่อไหม พี่พยายาม คือเชื่อไหมตอนเนี้ยถ้าแม่พี่อ่ะ ทักไอจีพี่มาพี่ก็ไม่ได้คุยกับแม่พี่นะ
ใช่ปัดก็ไม่ได้ตอบเพื่อนปัดเยอะมากเลยใช่ปัดก็หาปัดก็ตอบเพื่อน
พี่ก็หาแม่พี่ไม่เจอนะ คือมันหาไม่เจอเว้ยมันแบบ มันเยอะมากคุณ คือพยายามที่จะไล่อ่านแต่แบบทุกครั้งที่การ
ใช่
refresh มันก็ขึ้นมาใหม่แล้วแบบไม่ไหวอ่ะ
ใช่ปัดก็เหมือนแบบปัดก็ตอบไม่ทันเหมือนกัน <laughs> แล้วเพื่อนปัดทักมาเยอะมากปัดก็ไม่ได้ตอบเหมือนกัน
เออ ใช่เนี่ยเนี่ยพี่พี่ดู
แล้วก็
story จนตาแฉะไปหมดแล้วเนี่ย
ครับไม่แต่ว่าเนี่ยมีคนบอกว่าปัดไม่ได้ดู story แต่ว่าไอ้ตรงที่มันขึ้นแท็กข้างบนอ่ะพี่ฟ้าเห็นใช่ไหม ตรง notification อ่ะ
เห็นเห็นเธอ
เออนั่นแหละ ปัดกดดูทุกอันนะ ปัดก็เลยบอกปัดว่าค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าเกิดใครแท็กมาปัดจะต้องเห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ปัดไม่รู้ว่า
เออ เออ
ไอ จี มัน on หรือเปล่าไงเพราะฉะนั้น ไปโทษไอ
อืม
จี นะครับผมอย่าโทษผม
แต่โทษเราใช่ไหมชอบนะ I love
ใช่ ใช่อย่าโทษเราเราไม่เกี่ยว
แก
save life ไว้ไม่ครับ
ฉันดูแกรู้จักคำว่าเอือดไหมรู้จักคำว่าเอือดไหมเอือด เอือดเนี่ยเป็นภาษาใต้เอาไว้เรียกแบบว่าอ่ะสมมติยกตัวอย่างเช่นสมมติว่า พี่เนี่ย ไม่ได้อาบน้ำแล้วก็หัวมันหน้ามันไปหมด อย่างเงี้ยเขาจะบอกว่าเอือดจังอะ คือดูแบบสกปรกแบบแฉะแฉะหรือว่าเช่นแบบว่าพี่เนี่ยออกไปขับรถไปไปซื้อกับข้าวแล้วพี่ตากฝนกลับมา
อ่า
แล้วก็จะรู้สึกแบบหายเอือดนี่ คือแบบเข้าใจปะซึ่งตอนเนี้ยพี่เอือด <laughs> พี่รู้สึกว่าตัวเองเอือดมากเลย
เข้าใจเข้าใจ
ฉันงงไปหมด สวัสดีครับเนี่ยตอนเนี้ยตอนนี้เหมือนหรือปะเหมือนฉันอะเป็นแบบว่า แก๊งจับเด็กอะแล้วพยายามที่จะหลอกเด็กขึ้นรถตู้
อ่า
สวัสดีครับน้องปัด บนรถพี่มีแมลงสาบสีชมพูนะครับ สนใจไปดูไหมครับ
แล้วคิดว่าปัดจะขึ้นไหมปัดยิ่งกลัวแมงสาบอยู่
อ๋อเหรออ๋อเหรอ ห้องพี่ไดโนเสาร์นะครับชอบไดโนเสาร์ไหม
วันนั้น วันนั้นพี่ป่าปัดกลับมาจากฝึกงานเว้ยแล้วคือปัดเหนื่อยมากเหนื่อยแบบไม่ไหวแล้วอ่ะแล้วคือแบบ
เออ เออ เออ
ด้วยความที่เราถอดแว่นอ่ะคือพอกลับจากที่ฝึกงานมันจะถอดคอนแทคก่อนเลยไงเพราะมันแสบตาฝึกงานที่โรงงานน้ำตาเนี่ยมันก็แบบมีพวกฝุ่นเยอะไงปุ๊บกลับมาปุ๊บถอดปุ๊บแล้วก็
เออ อ่าฮะ
เฮ้ย อะไรดำๆวะคือกำลังจะทิ้งตัวลงนอนแล้วอะแล้วอะไรดำๆวะแล้วคือมันแบบบินฟิวตัดผ่านห้องไปอะ
เออเออเออ
แล้วคือแบบมันคือประมาณ
แมงสาบเหรอ
ใช่
แมงสาบที่คิดว่าจะเป็นผีเสื้อใช่ไหมมันเป็นแบบนั้นใช่ไหม
ไม่ปัดคือด้วยความที่ปัดไม่รู้ปัดเลยพยายามคิดเข้าข้างตัวเองไว้ก่อน ซึ่งตอนนั้นแม่กับพ่อปัดหลับไปแล้วปัดก็เลยต้องแบบ
เออ
เดินเข้าไปแล้วก็เปิดห้องปามาเงียบๆปัดก็สะกิดแม่
เออ
คือปัดแม่ แมลงอะไรไม่รู้อยู่ในห้องปัดปัดนอนไม่ได้แน่ๆแม่
เออแต่คือแกไม่รู้มันคืออะไรใช่ปะ
แม่
แกแบบว่า
ไม่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าคืออะไรใช่
อืม
สรุปมันคือแมงสาบจริงๆแล้วบินได้ โอ้โห
อ้าวเอ๊ะมีคนบอกว่าเบนซ์มาเห็นนะแกฉันจะบอกว่าเออพี่เบนซ์มาเอ้ยเขาพิมพ์ว่าพี่เบนซ์มา
เบนมาเหรอ ไหนอะ
ไม่รู้
ไหนอะ
ไปแล้วมา
บ๊ายบายบ๊ายบายเบนขอโทษ ไหนวะ
ไปแล้วเปล่า
เออน่าจะไปแล้วอ่ะวาดรูปเหรอครับถ้าเกิดวาดรูปพี่น่าจะดูแล้วนะ ปะ
แป๊บหนึ่งนะ ฉันพูดอะไรอยู่วะอ๋อแกฉันจะบอกว่าแมลงสาบที่น่ากลัวที่สุดอะคือแมลงสาบที่เข้าใจว่าจะเป็นผีเสื้อเว้ย แล้วบิน อันเนี้ยคือ the best แต่ว่าพี่จะบอกว่าพี่เป็นคนเหี้ยนะคือพี่อะ เป็นคนไม่กลัวแมงสาบเพราะงั้นพี่ชอบหยิบแมงสาบโยนใส่เพื่อน
ปัดพูดเลยอ่ะเป็นอย่างหนึ่งที่ถ้าเกิดแบบพี่ฟ้าทำใส่ปัดปัดโกรธโกรธและจำอ่ะจริงๆเรื่องเนี้ยไม่ได้
จำวันนั้นได้ปะวันที่วันที่ว่าวันที่มีการถ่าย story ลงเนี่ยที่ที่เหมือนซีนที่เราถ่ายซีนตลาดนัดหลังมออะ
อ่าใช่
ตอนนั้นคือปัดในหัวคือคิดว่าเป็นอะไรแมงสาบเหรอ
แมงสาบดิไม่แมงสาบก็แมลงอะไรสักอย่างซึ่งคือปัดไม่ชอบแมลงอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นแมงสาบอ่ะจะ
อ๋อเป็นคนกลัวแมลง
คูณสองใช่
อืม เอาจริงๆนะพี่อ่ะในในโลกนี้พี่กลัวแบบว่าเอาสิ่งที่แบบกลัวสุดนะแบบขึ้นสมองนะเป็นแมลงเหมือนกันเว้ยเป็นหนึ่งในแมลงเหมือนกันไม่รู้ว่าเคยบอกแกแล้วหรือเปล่า
แมงมุม
พี่ให้ให้ปัดทายสามรอบอ่ะ
แมงกุจี
เป็นไรแมงกุจิเป็นไรอยู่ในขี้ควายเหรอนะทำไมฉันต้องกลัวขี้ควายด้วยในเมื่อฉันก็กินขี้ควายเป็นปกติอยู่แล้ว
เมื่อกี้ เมื่อกี้แบตเหลือสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้แบตมันเหลือสิบเปอร์เซ็นต์มันเลยค้างไป
อ๋อ
ฮัลโหลไป อ๋อโอเค
อ่าได้ยินอยู่
เออนั่นแหละแล้วก็เอ้ายังไม่ไปเหรอ เอ้าไหนอะสรุปเบนซ์มาหรือเบนซ์ไม่มาเนี่ยมีแต่คนบอกว่าพี่เบนซ์หายไปไหนแล้ว มาจนแบบ
สนใจพี่เบนซ์หน่อย
เรา ไม่แต่ด้วยความที่
อ่ะ
ด้วยความที่มัน delay สามนาทีสองนาทีมัน delay นานมากอะปัดว่า
เฮ้ยมีคนบอกว่าอย่าให้สองคนนี้อยู่ด้วยกันนะคะ คือหมายถึงว่าแอดมินเว้ยหมายถึงว่าแบบ อ่ะไหนวะ อ่ะไหนเบนซ์นะ
ไม่รู้
แกฉันไม่เห็นเบนซ์เลย
ไม่เห็นไม่เห็นเม้นด้วยจริง
ไม่เห็นมีเบนซ์เลย
ๆไม่มี
ทุกคนโกหกปะเนี่ย
ใช่ว่าเราโดนแกงแกงว่าอยาก
หรือเบนซ์เปลี่ยนชื่อไอจีวะ
ไม่เมื่อกี้ปัดปัดเพิ่งไปดูมาตอนนั้นที่มีคนแท็กมาก็ยังเบนเบน alert อยู่เลย
บ้าไม่มี แต่ของพี่เบนซ์ยังไม่ไป
จริง
มาอ่ะเราคุยต่อเราพูดต่อระหว่างรอเบนซ์
อ่ะ
อ่ะ มันมีสัตว์ชนิดหนึ่งที่พี่กลัวมากกลัวแบบเป็นแมลงบ้าให้ว่าเป็นแมลงเหมือนกัน
อ่ะ
ให้ทายได้สามครั้งถ้าชนะ คุณจะได้ความภูมิใจกลับไป แต่ถ้าแพ้ ปัดจะต้องลาออกจากการฝึกงาน
ไม่ดีมั้ง
คุ้มไหม ได้คุ้มเหรอ ได้คุ้มเหรอ
ไม่ดีมั้งมันฝึกมาจะครึ่งทางเลยนะพี่ฟ้า
เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอ
อ่า
อ่ะอันแรก ตัวแรกคิดว่าอะไร
อ่า แมงมุม
แมงมุม แมงมุม ไม่ใช่ค่ะ
แมงสาบบินได้
เพิ่งพูดอยู่ว่าหยิบแมงสาบโยนใส่เพื่อน
เอาเออว่ะลืมเอาใหม่ไม่นับไม่นับ
เอาไม่นับไม่นับ
ตะขาบ
อ่าใกล้เคียงใกล้เคียงมากใกล้เคียงมากสุดท้ายต้องถูกแล้วแหละข้อท้ายต้องถูกแล้ว
กิ้งกือ
ถูกต้องจ้า รับความภูมิใจไปเลยหนึ่งกระบุงจ้า และนี่คือน้องปัดค่ะ น้องปัดและกิ้งกือของเขานะคะแกพี่จะบอกว่าพี่เป็นคนกลัวกิ้งกือมากจริงๆแมลงสาบอะลองลงมาเอ้ยไม่ใช่แมลงสาบเออตะขาบอะลองลงมาเว้ยคือเรื่องของเรื่องอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังจุดประสงค์พี่ว่าแกก็น่าจะมีปมของการเริ่มกลัวแมลงสาบเหมือนกัน ว่าทำไมถึงกลัวแมลงสาบ
อืม
นึกออกไหมซึ่งเอาของพี่นะ
ใช่
บ้านพี่ต่างจังหวัดเนี่ยจะอยู่ติดกับแบบเหมือนริมทางรถไฟข้างหลังก็จะมีการปลูกต้นไม้เป็นสวนเลยเยอะมาก แป๊บนึงนี่ปัดกำลังไล่หาคอมเมนต์เบนป่ะ
ใช่คือมีแต่คนบอกว่าเบนซ์ยังอยู่แล้วเบนซ์ก็มาคอมเมนต์หลายรอบแล้วด้วยแต่เราไม่เจอ
นั่นไงว่าแล้ว เพราะฉันเองอ่ะฉันเองอ่ะก็คอยเหลือบตาไปมองอยู่ตลอดเว้ย แต่ฉันไม่เอ้ยฉันเห็นแล้วจบละเรื่องจิ้นครับล่มเรือ
ใช่
นี่ไงฉันเจอแล้วฉันเจอแล้ว
ตอนเจอเจอตอนงอนไปแล้ว
เจอตอนงอนไปแล้วด้วย
<laughs> เบน
เบนพี่ขอโทษ
เบนหาไม่เจอจริงๆเนี่ยตอนนี้คือไล่หาเลยเว้ยมันไม่เด้งเว้ย
เบนพี่ขอโทษ
จบ จบแล้วเบน
เบนพี่ว่ายน้ำไม่เป็นอย่าล้มเรือพี่เลย เห็นนะ
เอ้ยไป
พี่เบนบอกลง สนใจคุณอนนท์แสดงว่าเบนต้องพิมพ์มาเยอะมากแล้วว่า
โอ้ ใช่ปัดว่ามีแต่คนส่งเว้ย
แก
ปัดว่าเดี๋ยวปัดต้องไปอาบน้ำไม่รู้
ทำไมเราถึงไม่เห็นกันวะเฮ้ยอันนี้ไม่ได้ปั่นนะแต่ไม่เห็นจริงๆอ่ะพยายามไล่ดูแล้วอ่ะ
ใช่มันไม่เด้งเลยเว้ย ไปพี่ฟ้างั้นเดี๋ยวปัดไปดีกว่าเราต้องหนีเบนเบนก่อนไม่หรอกจริงๆเราต้องไปอาบน้ำนอนแล้ว
ใช่ใช่เราต้องไปอาบน้ำได้แล้วเพราะเราสองคนคือตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
ใช่ ใช่ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากเลยนะครับไว้เจอกันครับ
เราเอือด ขอบคุณสำหรับโชว์ของกิ้งกือและแมลงสาบคืนนี้ค่ะบ๊ายบาย
<laughs> แล้วก็ขอบคุณพี่ฟ้าที่มาแกล้งปัดเพิ่มครับเจอกันเบนขอโทษมันไม่เห็นจริงๆได้ครับบ๊ายบาย
แล้วก็ ไว้เล่าเรื่องผีให้ฟังนะคะบ๊ายบาย เอ้ยผมอยู่นี่ครับถ้าคุณสองคนไม่ทักผมจะไม่ไป ไปแล้วค่ะไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย